เงียบไหม ความเงียบมันดีไหม อานิสงส์ความเงียบ ทุกวันเราขาดความเงียบ ใจก็ไม่เงียบวาจาก็ไม่เงียบ ใจยังไม่ต้องไปพูดถึง เมื่อความไม่เงียบเกิดขึ้นก็อย่างที่เราเห็น ไม่ต้องอะไรมากตอนนี้แค่พูดคนละคำ เราฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่วาจานะ เมื่อคนนี้มาจากไหนมาจากความคิด เอามาใช้กับวันเดือนปี แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี วันเดี๋ยวมันก็ไปปีก็หมดไป นับเอาความดีความเร็ว มาทุกฝ่าย แต่ว่าสิ่งที่นับ ห้าสิบหกสิบปี บางทีก็ไม่ได้อะไรเลย พอเราไม่เข้าใจ เราไม่นำไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง การถ้าเราปฏิบัติเนี่ย ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มากมายหลายวิธี มีแต่พฤติกรรมพิธีเกิน ผู้ที่ของเราดูลมหายใจ อานาปานสตินี้ ดูเสร็จแล้ว สองคำ จะต้องทำให้มีเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ความหนึ่งคือว่าเพิ่ม คำที่สองคำว่าพอ เอาสองคำนำมาตีบทให้มันแตก แล้วเอาไปใช้จริงๆในชีวิตประจำวัน มันเยอะนะแค่สองคำมันไม่เยอะ แต่คิดร้อยแปดพันประการทำไมไม่คิดได้ มันจะคิดสองไม่เป็นไรคิดแค่นี้คิดแค่เอาสองคำพอ ไทยๆนั่นแหละแค่ สองคำเพิ่มกับ พอ เอาคำว่าพอ อะไรที่สมควรจะพอแล้ว ในชีวิตเราเนี่ย ทุกข์พอหรือยัง ที่มันมีอยู่ ถ้าพอควรจะหยุด ของที่มันไม่มีหรือมีน้อยมันควรจะเพิ่มไหม เพิ่มหรือยัง พอ ก็ใช้กับคำสองคำคือบุญกับบาป อะไรควรจะเพิ่ม บุญกับบาปเนี่ย ถ้าเพิ่มบาปมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าถ้าบุญบอกพอแล้วบุญ จะเกิดอะไรขึ้น กลัวที่จะเพิ่มก็คือบุญ กลัวที่จะพอได้แล้วคือบาป ก็ตั้งค่าไปอย่างนี้ไม่ว่าจะยืนเดินนั่ง ก็ยกขึ้นมาพิจารณาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะยินเห็นมาทางตาพอหรือยัง ทางหูพอหรือยัง อย่างนี้ มันจะเกิดปัญญา มันไม่ใช่แค่สัญญา ทุกวันเราใช้สัญญา ใช้จนเพลินไปหมด หลวงพ่อฟัง ปัญญาถ้าเกิดจากหูก็ฟังทุกครั้ง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อย่างวันนี้ที่เราสวด มีขันธ์ห้า ขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มันคืออะไร ขันธ์ห้าคืออะไร ขันธ์สี่คืออะไร ขันธ์หนึ่งคืออะไร ตั้งตรันตาภวาภเว ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ คือสัมภเวสีนี่แหละ เราท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ นี่คือสัมภเวสีแท้จริง ไม่ได้เกี่ยวกับผีกับสางที่เราเข้าใจกัน เราก็จะสัมภเวสีกับผีสางนางไม้ เราเนี่ยยังเป็นอยู่นะคือสัมภเวสีตัวจริงแต่ไม่รู้ ไม่รู้ตัวเองในสัมภเวสี ความสำคัญมั่นหมายตัวเอง อย่างไรก็ตามขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่เนาะขวัญ หรือว่าของ ซึ่งเป็นที่มาของอุปาทาน เป็นที่ยึดเป็นที่ถือ ก็คือเป็นเราเป็นเขา แล้วก็ปล่อยไม่ได้วางไม่ได้ แล้วของพวกนี้ ก็ควรจะทำขันธ์ห้าเนี่ยทำให้มันดีขึ้นไหม ตัวไหนที่ทำให้มันดีขึ้น มันเพิ่มขึ้น พออย่างนี้เป็นตัวตั้งก็ในแต่ละวันเราคือคิด คิดอย่างนี้แหละมันก็ยังทุกข์อยู่ มันไม่สบายใจมันฟุ้งซ่านรำคาญก็ยังจะคิดอยู่ไหมพอหรือยัง แต่คิดที่มันแล้วมันสบายใจควรจะเพิ่มไหม ก็ไม่เพิ่ม ก็คิดเรื่องเดิม ยังไม่หยุดคิด มันก็ยังเป็นอย่างนี้พอเรา เราไม่เข้าใจหลักการเราพูดง่ายๆคือ ไม่มีหลักคิดเลยเลย สุดท้ายไม่มีอะไรจะคิด ก็ไปคิดเอาเรื่องเก็บเอาเรื่องที่ผ่านมา ไม่มีอะไรจะพูดก็เอาเรื่องที่ผ่านมาเอามาพูด ซึ่งเป็นอดีตคือมันจบไปแล้วมันควรจะพูดถึงมันไหม พอหรือยัง ก็ถามมาพอหรือยัง พรุ่งนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้จะเป็นจะตาย ยังไม่รู้เลยก็ยังจะพูดถึงอยู่ ก็ยังจะคิดถึงมันอยู่ พอหรือยัง วันนี้มันเป็นประโยชน์ที่สุด ชาติที่แล้วเป็นอะไรไม่รู้ถ้ารู้ว่าเป็นอะไรคงจะคิด โชคดีจะมันมันนึกไม่ได้ อันนี้คือวิธีคือวิธีคิดวิธีพูดวิธีทำ เมื่อเรามารู้จักวิธี คือวิธีคิด วิธีพูดวิธีทำมันเหมือนกับโจทย์เหมือนกับคณิตศาสตร์ เราก็เห็นแต่โจทย์โจทย์ก็คือปัญหานั่นแหละ แต่เราไม่มีวิธีทำ ไม่มีวิธีแก้ เราก็คือแก้ไม่ได้ ก็คือแก้โจทย์ไม่ได้ โจทย์ใหญ่ของเราคือชีวิตคือความเป็นอยู่นี่แหละ ดังนั้นการปฏิบัติธรรมคือการแก้โจทย์ แก้โจทย์เหล่านี้ พุทธเจ้าเราบอกครบ ว่าอะไรคืออุปสรรคอะไรคือปัญหา พอจะต้องแก้ปัญหายังไงคือหาทางออกอย่างไร แต่เราก็ไม่ค่อยศึกษากัน ไปฟังอยากรู้ธรรมะก็ไปฟังจากคนนั้นคนนี้คนโน้น เคยได้เสียงธรรมะคืออะไรไม่รู้ อันนี้คือสภาพปัจจุบันปัญหา พระก็เช่นเดียวกัน พระ หาแต่พระดังๆไม่หาพระดี หาพระดังกัน พระดีๆไม่หากัน มันถึงได้เป็นอย่างนี้ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโลกฝ่ายธรรมก็ตาม ที่เราเดือดร้อนทุกวันตอนนี้พระกำลังตรวจสอบ ถ้าพูดง่ายๆก็ตรวจสอบสตังค์ ตรวจสอบทรัพย์สินเงินทองเออวัดมีเท่าไหร่ส่วนตัวมีเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังเดือดร้อนทั่วประเทศเลยเนี่ย อันนี้เรียกว่าตัวสตังค์เนี่ย ถ้าเป็นโลกโลกธรรม โลกกับธรรมโลกก็อยู่ได้เพราะสตังค์นี่แหละ แต่อีกฝ่ายหนึ่งคือธรรม ธรรมหนึ่งอยู่ได้เพราะสติ ก็อยากฝากเอาไว้เหมือนกันว่า อย่าไปตรวจสอบแต่สตังค์อย่างเดียว เวลาตรวจสอบพระเนี่ย ให้ตรวจสอบสติด้วย ว่าพระองค์นี้ มีสตังค์มากขนาดไหน กูรับได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบด้วยว่า องค์เนี้ยมีสติมากขนาดไหน องค์กรไหนที่ไปตรวจสอบได้ตัวนี้ อยากฝากเหมือนกัน ก็ไปฝากสตังค์พระหาเองได้ไหม ก็พวกเราเจ้าข้านี่เลย คนละนิดคนละหน่อยแต่เพอเอิญว่าพระนี่ ใช้ไม่เป็น ใช้ของไม่เป็นมันจะกลายเป็นงูพิษ พระเจ้าต้องบอกสตังค์นะมันคืองูพิษ มันคืองูพิษ ตราบใดที่ยังไม่กัดมันไม่มีผลหรอก ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเมื่อตรวจสอบสตังค์เราอย่าลืมตอบตรวจสอบสติด้วยนะ พระสามแสนกว่ารูปเนี่ย องค์ไหนมีสติ ตรวจได้ไหม ฝากกันใช้ฝากเหมือนกันพวกมีอำนาจบาดใจทั้งหลายเลย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ที่ผ่านมาตอนนี้กำลังตรวจสอบกันทั่วประเทศเลย ตรวจสอบสตังค์นะ แล้วคนที่มาตรวจสอบสตังค์แล้วคนสิบห้าสิบแปดมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม แล้วมันคืออะไรทีนี้ พูดว่าโลกครองธรรม โลกปกครองธรรมสตังค์เนี่ยปกครองสติแล้วตอนนี้ อย่าลืมนะอย่าขาดสติอย่าขาดสติ ก็ไม่มีสติก็หมดเลยนะ ก็หมดแต่หาสตังค์สตังค์ เราการปฏิบัติของพวกเราก็เช่นเดียวกัน ทั้งสองค่ายนี่ ค่ายโลกกับค่ายธรรม ที่ค่ายสตังค์กับค่ายสติกันเนี่ยตอนนี้ใครแน่กว่ากันตอนนี้ ใครเยอะกว่ากัน ใครมีน้ำหนักกว่ากัน กลับมาที่เดิมที่เราบอกพูดว่า ธรรมเนี้ย ตัวไหนควรจะเพิ่ม ตัวไหนควรจะพอสตังค์ พอหรือยัง สติเนี่ยเพิ่มได้หรือยัง เพราะเราเพิ่มแต่สตังค์หาทุกอย่างให้เพิ่มสตังค์ เวลาตุยไปทำไงสตังค์เนี่ย เออ มันทำอะไรได้มั่ง แล้วสติเหรอ นี่คือความสำคัญเราให้ความสำคัญหรือว่าน้ำหนัก มันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ คืออยู่แบบโลกโลก ของตัวแบบโลกโลกคือ ขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่อยู่แบบโลกโลกมานะ ส่วนธรรมที่เป็นสติเนี่ย น้อยนะ ความสมดุลมันถึงไม่มี การถ่วงอำนาจไม่ว่าจะเรื่องความคิดคำพูดหรือการกระทำมันไม่มี สุดท้ายเราไปให้น้ำหนักเรื่องสตังค์คือเงิน เอียงไปทางโลก คือหนักไปทางโลก มันถึงได้เป็นอย่างนี้โลกมันถึงได้เป็นอย่างนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายมันถึงได้เป็นอย่างนี้ จึงมีคำว่าสรรพสัตว์คือคล้อง คล้องอยู่อะไรคล้องในโลกนั่นแหละ แต่สติไม่มีคล้อง ถ้าเขามีสติแล้วมีคล้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเออสตังค์ทุกวันเราก็ไม่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะมันควรจะพอ แต่อีกไม่ช้าอีกไม่นานวันเดือนปี ที่มันไล่ตามหลังเรามาเนี่ย อีกวันไม่ช้าไม่นานมันจะไปเหลือแต่ เหลือแต่สตินี่แหละ ที่พกพาแทนสตังค์ เมื่อวันหนึ่งใช้ตังค์ไม่ได้ ไม่จะไปใช้อะไรได้คือสติ สติถ้าเราไม่หามันหาสตังค์ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจึงเป็นข้อแตกต่าง ถ้าเราเห็นกันอยู่ คนมีสติกับคนมีสตังค์นะคนมีสตังค์ เราวัดดูแบบโลกแล้วกัน คนมีสตังค์กับคนไม่มีสตังค์อะไรมากกว่ากัน ในทางธรรมเช่นเดียวกันคนที่มีสติกับคนที่ไม่มีสติเนี่ย อะไรมากกว่ากัน เทียบดูว่าผลสุดท้ายเราจะเอาอะไร ตัดสินใจจะเอาสตังค์ ก็อยู่แบบโลก จะเอาสติก็อยู่แบบธรรม ทีนี้ตัวไหนจะเพิ่มตัวไหนจะพอ คิดอย่างนี้ให้ได้ทุกวัน ก็จะเข้าใจความเป็นอยู่หรือชีวิตที่แท้จริงของเรา มันต้องการอะไรกันแน่ชีวิต ทุกวันเนี่ย เราทำตามความต้องการ เพราะฉะนั้นที่ได้มาคือสตังค์เนี่ย ก็คือเพื่อสนองความต้องการ พอความต้องการเนี่ยพอไหม ไม่พอแล้วมันเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มเห็นไหม สุดท้ายสนองความต้องการแล้วมันไม่เคยพอ ทีนี้เราพลิกใหม่คำว่าต้องการ กับจำเป็นอันไหนมัน มีความสำคัญมากกว่ากัน ถ้าเราไปเน้นความต้องการ ปัจจัยสี่เอาแค่ปัจจัยสี่ มันไม่เคยพอ แต่ถ้าบอกว่าจำเป็น สมมติ ความต้องการของรถรถเนี่ยเบนซ์ก็อยากได้ บี เอ็ม ก็อยากได้ อย่างนี้เป็นต้นคันหนึ่งไม่พอสองคันสามคันไม่พอ อันนี้คือความต้องการ ความจำเป็นคือ มีร้อยคันเนี่ยขับทีละร้อยคันไหม ขับคันเดียวนั่นคือความจำเป็น ทีนี้เราจะเลือกอยู่กับความต้องการ หรือเลือกอยู่กับความจำเป็น นั่นคือคนเราจะต้องตัดออกในชีวิตประจำวัน ถ้าเราใช้เงินอย่างนี้เอาอย่างนี้ อะไรอะไรที่มันต้องการ อะไรที่มันจำเป็น ต้องแยกให้ออก เอาความต้องการนั้นมันไม่พอ เอาความจำเป็นนะเออ พอได้เลย มันจะจะเป็นเป็นมันก็จะพอ ข้าวปลาอาหารเนี่ยอยากจะกินนั่นอยากกินนั่นหิวพอตัณหาความต้องการมันจะตันหานี่ มันไม่เคยพอ เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ แต่ความจำเป็นนะเราจำกัดมันได้ เราก็จะเลือกอยู่เลือกอยู่ความต้องการ หรือความจำเป็น ชีวิตเราจะดีขึ้น ถ้าคิดอย่างนี้ได้ ในหลายๆเรื่องนะ เสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีอยู่เนี่ย อ้วนนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ อ๋อเท่าที่จะเป็นไหม ใช้ทีละชุด เสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีอยู่ ทีนี้เรามามองดูตัวเจ้ากัน ท่านมีชุดเดียวเราตัวเจ้า ก็ทำไมท่านก็อยู่ได้ ใช้สายแบบทำงานสารพัดงานอันเดียวนี่ก็ดูความคิดของพระพุทธเจ้า ความแตกต่าง อันนี้แค่ง่ายๆนะ แค่เบื้องต้นนี่คือวิธีคิดนะ หวังพวกเราควรจะเอาคำเหล่านี้โอปนยิโกน้อมกันนะ ในชีวิตประจำวันอะไรควรจะเพิ่ม อะไรควรจะพอ ปัญญามันจะเกิด มันไม่ใช่งั้นก็ใช้แต่สัญญากันอยู่อย่างนั้น จนไม่มีที่สิ้นสุด ก็ฝากพวกเราว่าอืมอะไรจะเพิ่มอะไรจะพออันใดที่เป็นต้องการอะไรจะจำเป็น เรียกเอาแค่นี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ความสุขอย่างที่เราพูดประโยชน์ตอนท้าย เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายใช่ไหม แต่ถ้าทำความต้องการให้มีที่สิ้นสุด มันจะเป็นประโยชน์ไหม มันจะมีความสุขไหม ต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย อันนี้ก็ฝากไว้เพื่อเป็นข้อคิด สำหรับ เช้าวันนี้ก็ไม่ต้องมาก เพิ่ม พอ ต้องการ จำเป็น แค่นี้ ไม่ต้องไปฟังอะไรมากพันเป็นร้อยพันกันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรถ้าเอานี้เอาไปย่อยอีกที่หนึ่ง เอาไปใช้ในชีวิตประจำจริงๆมันก็จะเป็นประโยชน์เป็นสาระคือแก่นในประโยชน์จริงๆ เมื่อเช้าวันนี้ก็ฝากพวกเราสามสี่ประโยชน์นี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่พวกเราทั้งหลายก็ขออนุโมทนา อารัพรเนาะ